ปลา Nemo กับฟองอวยพรปีใหม่ ในคืนส่งท้ายปีเก่าที่แสนพิเศษ ใต้ท้องทะเลลึกไม่ได้มืดมิดเลย แต่กลับเต็มไปด้วยฟองอากาศ ระยิบระยับลอยไปมาเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้า Nemo ว่ายน้ำมองดูฟองเหล่านั้นด้วยความสงสัย Nemo แอบมองดูเพื่อนปลาตัวอื่นๆ พวกเขากำลังสนุกกับการเป่าฟองอากาศลูกโต Nemo เห็นมะลิเพื่อนปลาสีฟ้าตัวน้อยกำลังตั้งใจเป่าฟองอากาศที่ดูพิเศษกว่าวันไหนๆ Nemo จ้าฟองพวกนี้คือคำอวยพรปีใหม่นะ มะลิหันมาบอกด้วยรอยยิ้ม ถ้าเราเป่าฟองออกไปพร้อมความปรารถนาดี มันจะนำความสุขไปให้คนรับล่ะ Nemo เริ่มเขิน แต่เขาก็อยากส่งความสุขให้เพื่อนบ้าง เขาจึงสูดลมหายใจ เข้าลึกๆทำปากจู แล้วเป่าฟู่ ออกมาเป็นฟองอากาศเล็กๆหนึ่งฟอง ฟองจิ๋วของ Nemo ลอยละล่องไปแปะที่ปลายจมูกของพี่เต่า พี่เต่ารู้สึกอุ่นใจและยิ้มกว้างออกมาทันที ขอบใจนะ Nemo คำอวยพรของเธอทำให้ฉันมีความสุขจัง เมื่อเห็นรอยยิ้มของพี่เต่า Nemo ก็มีความกล้ามากขึ้น เขาเริ่มเป่าฟองอวยพรเพิ่มขึ้นอีกเยอะแยะเลย ฟู่ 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 เขาอยากแบ่งปันความสุขให้ปลาทุกตัวในทะเล ตอนนี้ใต้ทะเลสว่างไสวและสวยงามมาก เพราะมีฟองอวยพรสีทองลอยอยู่เต็มไปหมด Nemo กับมะลิว่ายน้ำเล่นกันท่ามกลางฟองสบู่ที่ดูเหมือนโคมไฟวิเศษ พวกเราก็มีคำอวยพรให้ Nemo เหมือนกันนะ พี่เต่าส่งเสียงบอกแล้ว เขาก็เป่าฟองอากาศลูกใหญ่ยักษ์กลับมาให้ Nemo บ้าง เพื่อเป็นการขอบคุณ Nemo หัวเราะเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่า เขาว่ายน้ำทะลุฟองอากาศเหล่านั้นไปมา ความรู้สึกอุ่นๆในหัวใจบอกเขาว่าการทำให้คนอื่นมีความสุขนั้นช่างวิเศษจริงๆ ปีใหม่ปีนี้สดใสกว่าทุกปี เพราะ Nemo ได้เรียนรู้ว่าคำพูดดีๆ และการแบ่งปันความปรารถนาดี สามารถสร้างปาฏิหาริย์ที่สวยงามได้เสมอ มะลิและ Nemo พร้อมแล้วสำหรับปีใหม่ที่แสนสุข